หมอดูดังทักกลางรายการ คู่นี้มีโอกาสรีเทิร์น หมอดูต๊อกเต็ก XSC ได้มาออกรายการฟาดหัวข่าว โดยในรายการมีเชียร์ฑิฆัมพรเป็นหนึ่งในพิธีกรด้วย ในบางช่วงบางตอนของรายการหมอดูต๊อกเต็กได้เผยว่า เชียร์เป็นคนโสดหรอ อ๋อเป็นคนโสดแล้ว เราอัปเดตแต่เราถามเพื่อความชัวร์ ดวงคนเกิดวันพุธสำหรับคนโสด มีโอกาสที่ทั้งคนเก่าและคนใหม่จะวงเวียนกลับมา ผู้ชายที่เข้ามาจะเป็นหัวหน้าเราได้ เพราะคนเกิดวันพุธจะเป็นผู้หญิงสตรองทำงานเก่ง คนวันพุธขี้เหงาแต่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเข้ามา ชอบคนง่ายแต่รักคนยาก เชียร์ฑิฆัมพรดวงไม่โสดตลอดไป ขอบคุณที่มาจากที่นี่ .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ